ไปทำงานพี่น้อง หิมะตก หิมะตกค่ะ <laughs> เปิดประตูออกมา เอ้า ตกใจ ตกใจกะบรรยากาศ บรรยากาศแปรปรวน เดินตากหิมะไปทำงานนะจ๊ะ มันคงตกบ่แรงดอก มันก็สิหยุดแล้วล่ะ สวยๆ มีเกล็ดน้ำแข็ง